ตรงๆนะ เวลาที่ธรรมะออกนี่อย่ามายุ่ง เวลาที่อยู่กับลูกกับหลานเป็นเหมือนครอบครัวลูก อย่าไปคิดเรื่องอื่น แต่เวลานี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้เหมือนเดี๋ยวนี้นี่ ธรรมต้องเป็นของจริงของเที่ยงอยู่แบบนี้ ไม่ให้พวกเปรตพวกผี มาทำลายดูด้วยค่ะ จะไม่ยอมให้พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยมาทำลายสัจธรรมที่ออกจากพระโอษฐ์แก้วโดยเด็ดขาด ทำวินัยแต่ละสิกขาบทออกจากพระโอษฐ์แก้ว ด้วยพระเมตตาจนประมาณไม่ได้ครอบสามในโลกธาตุ ถ้าเป็นพระแท้อุบาสกาแท้ย่อมที่จะรับนำสิ่งที่เลิศที่ประเสริฐมาประพฤติปฏิบัติรักษาไว้เทิดทูนไว้ด้วยดี ไม่เป็นแบบนี้ อย่างหลวงปู่จะกล้าพูดเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยว่าพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยที่พวกทำลายศาสนาพวกกล้า ทำลายหลักธรรมหลักวินัย กล้าใช้จ่ายจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสฆ่ากุค่ายกล้าขุดดินดาหญ้า กล้าขับรถลิ้นกล้าใช้โทรศัพท์ตะละแกบเน็บหมูเศษหนาสาวกล้าเทศเลเทศเสียงอืมกล้าเล่นบ้องไฟ กล้าที่จะบอกว่า โน่น เป็นผู้วิเศษวิโส เอ้ยไปกราบผู้วิเศษวิโสนอกธรรมนอกวินัยกราบฤาษีบ้าง ไปกราบพญาคุพญานาคเป็นอาจารย์บ้าง โน่นไปตันเดียนเดรัจฉาวิเดรัจฉานวิชาทำเครื่องรางของขลังขายบ้าง จะไม่ให้หลวงปู่ขวางได้ยังไง จะไม่ให้หลวงปู่กล้าพูด แบบแรงๆได้ยังไงเพราะพวกนี้พวกเดรัจฉีนอกที่นอกรอยผู้ทำลายศาสนานี่ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นอุปนิสัยเขานะอย่างไงเป็นไปไม่ได้หรอก เราไม่ได้ทำเพื่อเรานี่ถ้าเป็นพระอริยบุคคลหรือพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือเป็นพระดีจะไม่กล้าทำ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย เราไม่ได้ทำเพื่อเรา เราทำเพื่อลูกเพื่อหลานดีปัจจุบันดีต่อไปต่อไปในอนาคตข้างหน้าโน่น ชั่วลูกชั่วหลานชั่วลูกชั่วหลานเหมือนสังฆังสรณังกัจฉามิทำสังคายนาต่อกันมา ถ้าพวกเธอกล้าทำลายหลักธรรมหลักวินัยก็แสดงว่าพวกเธอทำลายศาสนา เลวกว่าทำลายประเทศชาติ เหมือนพระองค์ในหลวงรอสี่ที่พระองค์ตรัสไว้ ผู้ที่ทำลายศาสนาเลวกว่าทำลายประเทศชาติ ศึกษาเอา จะว่าเราว่าหมู่ว่าคณะอีกนั่น อย่างนั้นเราเราจึงยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนานั่นแหละ เราไม่ได้ทำเพื่อเรา เราไม่ได้อยากเด่นอยากดังแต่เราอยากดีตามธรรมตามวินัย สิ่งที่ดีต้องอยู่อย่างนี้ ตราบใดที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่จะต้องอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ต่อไป ถ้าใครจะทำลายศาสนาก็ต้องข้ามศพหลวงปู่ไปก่อน ขอให้กลุ่มนางฟ้าเข้าใจด้วย กราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกรูปด้วย ผมจริงหน่อยไง ความจริงนี้มาจากไหน จากพระโอษฐ์แก้วของพระพุทธเจ้า ความจริงนี้มาจากไหน ไม่มีหรอกหลวงพ่อน้อยพูดอย่างนี้ พูดอย่างนี้เหมือนว่าหมู่ว่าพวกว่าคณะ ถ้าพวกเธอคิดอย่างนี้ก็แสดงว่าพวกเธอเป็นพระอัปรี หลวงปู่ใช้คำนี้ ไม่สะทกสะท้านด้วยนี่คือธรรมนี่คือวินัย ถ้าพวกท่านทั้งหลายคิดว่าพระน้อยรูปนี้ เทศผิด พวกเธอก็รวมตัวกันเผาพระไตรปิฎกทิ้งซะ เปลี่ยน ลัทธิซะ เปลี่ยนศาสนาซะ เอาผ้า กาสาวพัดผ้าเหลืองของพระพุทธเจ้าผ้าย้อมฝาดออกซะ ไปลอกหนังหมามานุ่งซะ ข้าขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐนะผมยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมมีพระองค์สังฆราชและพระเถรานุเถระทุกรูป ที่ทรงธรรมทรงวินัยผมพูดเฉพาะพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย พวกอลัชชีพวกทำลายศาสนาเท่านั้น ข้าขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เพราะพ่อแม่ครูอาจารย์เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าพูดรุนแรงก็ไม่ได้ ผมยกพ่อแม่ครูอาจารย์ไปเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ผมจะเป็นผู้ช่วยพ่อแม่ครูอาจารย์เอง ขอพระองค์สังฆราชขอพระองค์ จงอยู่อย่างสบายเถิด ขอพ่อแม่ครูอาจารย์พระเถรานุเถระจงอยู่อย่างสบายเถิดผมจะสู้ เป็นมือเป็นไม้เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่ครูอาจารย์ ผมไม่อยากเห็นพวกพระเร็วๆซ้ำๆนี่ไปด่าพ่อแม่ครูอาจารย์จะเป็นกรรมหนักกว่าด่าผม พ่อแม่ครูอาจารย์คงเข้าใจผมนะ ถ้า พระกลุ่มนี้ด่าพ่อแม่ครูอาจารย์ด่าพระองค์สังฆราชด่าพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ผู้ทรงธรรมทรงวินัย ถ้าพระกลุ่มนี้ด่าถ้าอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนี้ด่า ก็จะกรรมหนักกว่าด่าผมหลายล้านเท่า ก็เหมือนพระพุทธเจ้า พระองค์ไม่เสด็จออกบิณฑบาต นี่ด้วยความเคารพนี่ ผมก็ยกนั้นมา พระพุทธเจ้านี่พระองค์ไม่เสด็จออกบิณฑบาตเมื่อประชาชนลุกฮือขึ้นสมัยที่พระนางสุนทีถูกฆ่าถูกทำลายเขาหาเรื่องใส่พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ ให้ด่าพระ ธรรมดาธรรมดาจะไม่เป็นกรรมหนักแต่ถ้าด่าพระพุทธเจ้าจะเป็นกรรมหนักพระองค์จึงปิดพระคันธกุฎีเจ็ดวันพระองค์ไม่เสวยอะไร จนเรื่องราวค่อยเย็นลงเย็นลงเย็นลง เมื่อจับพวก ฆ่าพระนางสุนทีได้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีพระเจ้าจึงออกทรงบิณฑบาต พ่อแม่ครูอาจารย์พระองค์สังฆราชและพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ผู้ทรงธรรมทรงวินัยผมก็ยกไว้เปรียบนั้น ถ้าพวกพระเลวๆซ้ำซามไปตำหนิท่านไปด่าท่านมันจะเป็นกรรมหนักให้ด่าผมนี่ ผมไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรผมไม่มีอะไรที่จะบอกว่าสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ ผมยอมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงพุทธกาลขอให้มีผมแค่นี้แหละ กราบเท้าพ่อแม่ครูอาจารย์ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมทุกรูปที่เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ยกพระองค์สังฆราชเป็นหนึ่ง ขอให้พ่อแม่ครูอาจารย์เข้าใจพระเล็กพระน้อยรูปนี้ด้วย